คุณผู้ชมครับใครที่มีปัญหาอยากฝึกไม่ให้ตีคล่อมลงมานะครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ทำยังไงง่ายมากนะฮะคล่อมคำว่าคล่อมเนี่ยถ้าเราฟังพร้อมกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้คำว่าคล่อมก่อนนะคล่อมก็คือเรามักจะเห็นถ่ายวิดีโอวงสวิงของตัวเองมาแล้ว เรามักจะเห็น การ backswing ที่อยู่ต่ำกว่าตอนลงแบบนี้นะฮะตอนขึ้นอยู่ด้านล่าง ตอนลงอยู่ด้านบน ลักษณะนี้เราจะใช้ภาษาไทยที่เข้าใจกันง่ายๆเป็นว่าคล่อมเดี๋ยวสำหรับคนที่ตีคล่อมนะครับลองฝึกแบบนี้เดี๋ยวให้ไอเดียแบบ กว้างๆแบบนี้ให้เส้นตอนขึ้นให้ backswing ตอนขึ้นอยู่ด้านบน ตอนลงอยู่ด้านล่างนะครับ ให้กล้ามเนื้อเข้าใจการเดินทางก่อนว่าตอนขึ้นหรือ backswing เนี่ยอยู่ข้างบนไว้ตอนลงอยู่ข้างล่างนะครับทำเป็นวงใหญ่ๆก่อนเลยนะครับ ขึ้นอยู่ข้างบนลงอยู่ข้างล่างนะครับยังไม่ตีลูกนะเวลาซ้อมสวิงพยายาม acting ให้มัน over acting ไว้นะครับให้กล้ามเนื้อมันจำว่าขึ้นอยู่ข้างบนลงอยู่ข้างล่าง ลักษณะปัญหาที่เราขึ้นล่างแล้วลงคล่อมด้านบนแบบนี้ มันจะตรงกันข้ามกันเห็นไหมฮะ ให้ concept แบบนี้ ตอนที่เราจะตีลูกกอล์ฟขึ้นแนวสวิงอยู่ด้านบนลงแนวสวิงอยู่ด้านล่าง เส้นทางการเดินทางของไม้กอล์ฟที่มันเกิดการคล่อมไปข้างหน้าแบบนี้ มันจะลดลงเดี๋ยวลองดูฮะ โอเคหวายจะนึกไว้นะครับ หวายจะนึกไว้ว่าขึ้นอยู่ด้านบนลงอยู่ด้านล่าง ซ้อมอีกสักทีหนึ่งขึ้นอยู่ด้านบน ลงอยู่ด้านล่างนะฮะ โอเคเมื่อกี้ในหัวไหวก็คิดคือขึ้นอยู่ด้านบนลงอยู่ด้านล่างนะครับลองเอาไอเดียง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาตีคร่อมนะแล้วไปลองฝึกกันนะครับชอบกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทาง YouTube หรือกด Subscribe ทาง Facebook ก็ได้นะครับเดือนละ169 บาทเท่านั้นนะครับสนับสนุนหวายและก็ทีมงานของ Waii Nachol Golf นะครับเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ